ค่ะในปางฝันค่ะขออนุญาตถามคำถามค่ะ
ว่า
ค่ะ ก็ถามว่าที่ผ่านมานี่คือปฏิบัติธรรมฟังธรรมพ่อครูค่ะก็เข้าใจเป็นลำดับค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ชัดเจนแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นค่ะจากการที่ได้ฟังธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะก็มีความชัดเจนว่าเวลาที่ กิเลสเราเกิดเนี่ยค่ะแต่ก่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่เท่าทันเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดแล้วเราก็อยู่กับมันโดยที่เราไม่ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้อะไรเลยนะคะแต่มาถึงวันนี้ก็ชัดเจนอีกว่า กิเลสเกิดเนี่ยเรารู้มากขึ้นค่ะเราทันมันมากขึ้น แล้วพ่อครูก็บอกว่าเราต้องรู้จักการควบคุมมันค่ะแล้วก็ต้องรู้จักการปรับแต่งจิตของเราเนี่ยที่จะ ระงับกิเลสค่ะก็เลยอยากจะถามพ่อครูว่าเราจะอยู่กับ กิเลสอย่างไรอย่างสัมมาทิฏฐิเนี่ยค่ะเวลาที่เราเกิดกิเลสอะค่ะ
สอนดีเนาะ อ่าเราก็อยู่อย่างพยายามรู้มันให้จริงแต่ว่าอยู่กับกิเลสเนี่ยมันเป็นยังไงอาการยังไงเขาว่ากิเลสมันเป็นตัวเลวนะมันตัวไม่ดีมันไม่ดียังไงก็อ่านอาการไม่ชัดจนกระทั่งเราชัดว่าอ๋อ แล้วจะมันชัดว่ามันมันกิเลสไม่ไม่ดีอย่างนี้ ไอ้ตัวปฏิภาณปัญญาของคนรู้ว่าไอ้นี่มันตัวผีร้ายตัวเลวตัวไม่ดีจริงๆนี่ ปฏิภาณคนรู้ว่าเอาอันนี้มันอยู่กับเราเนี่ยไอ้ตัวไม่ดีนะใครใครจะ ความฉลาดของตัวเองยังมีเป็นสามัญอยู่แล้วใครจะเอาไม่ดีไว้ รู้มันไม่ดี ก็ไม่ต้องพูดละ คุณรู้มันไม่ดีเนี่ยคุณจะเอาไว้นะก็ตอบไปเถอะเอาว่ามันไม่ดีเนี่ยคุณรู้อย่างนั้นนะแล้วรู้มันไม่ดีจริงๆแล้วชัดเจนแล้วแต่คุณก็ยังจะเอาไว้ ก็แล้วแต่คุณสิอย่างนั้นน่ะ แต่สามัญแท้ๆนี่ใครจะอยากเอาไม่ดีไว้ในตัวเองล่ะ ใช่ไหม มันก็จะอ้าวถ้ามันรู้แล้วมันดีเราจะจะไม่เอาไว้แล้วทีนี้มันข้อสำคัญก็คือว่า เออจะไม่เอาไว้ แต่มันยังอยู่ฮะมันจะทำยังไงมันจะไม่จะไม่อยู่กับเรามันถึงจะไม่เอาไว้อะแต่มันจะอยู่ตอนนี้แหละคุณก็จะต้องหา ทางหรือหาวิธี ว่าจะทำยังไงวิธีหรือทางปฏิบัติเพื่อให้ไอ้กิเลสเนี่ยมันไม่อยู่กับเรา แล้วก็ปฏิบัติตามที่เราจะเข้าใจวิธีนั้น จนกระทั่งมันไม่มี แล้วก็ไอ้ที่จะให้ไม่มีมันมีสองอย่างหนึ่งกดข่มมันลืมลืมมันมันก็ไม่มีได้ แต่มันไม่ถาวรมันต้องรู้ด้วยความจริงเลยว่าเออเองมันไม่มีตัวตนหรอกเองเป็นเหตุแห่งทุกข์ เองเนี่ยเป็นตัวผีเหตุเลย และเองไม่มีตัวจริงหรอก และเองก็ไม่อยู่เป็น ถาวรแน่นอนเที่ยงแท้อะไรหรอก ไปไปมามาไปไปมามาไปไปมามาทำเป็นเล่นเนี่ย มันไอ้ภาวะไตรลักษณ์นี่ก็จะเกิดขึ้นมาให้คุณได้เห็น นะทีนี้ความฉลาดเรียกว่าปัญญารู้จักไตรลักษณ์นี่แหละมันจะมีพลังฤทธิ์เอง ดับไปเลยพอปัญญาพลังปัญญานี่ท่วนเต็มพอตัวนี้ก็จบว่าอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนจริงมันไม่เที่ยงแท้มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยนะ มันชัดเจนเลย ตัวนี้ พลังรู้พลังปัญญาอันนี้มันจะขจัดเลย มันจะขจัดไอ้ ตัวกิเลสนี่หายไปเลย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆนี่อธิบายเป็นภาษาง่ายๆเป็นภาษาไทย อธิบายสภาวะจริงให้ฟังตามที่อาตมาผ่านมา ได้มาเป็นมามันเป็นอย่างนี้ก็บอกให้ชัด นะพอจะเข้าใจไหม นะ
กราบขอบพระคุณ
อ่า
พอดีมีคำถาม
เอาว่า
คนเขาถามมาว่า ศาสนาพุทธมีอะไรเป็นแก่นคะ
เป็นอะไรนะ
วิมุตติกับนิพพานต่างกันอย่างไร
ทำไมมันขาดขาดเกิดอะไรนะมันมาชัด
ศาสนาพุทธมีอะไรเป็นแก่น
มีอะไรเป็นแก่น
วิมุตติกับ ครับ
อ่า
จะวิมุตติกับนิพพานต่างกันอย่างไรครับ
อ่าก็ไม่มีวิมุตติเป็นแก่น นิพพานก็เป็นคำที่ซ้อนกันใช้แทนกัน เป็นภาษาไวยพจน์ มันซ้อนๆกัน มันเหมือนกันคล้ายกันมันจะมีมุมเหลี่ยมที่ละเอียดลึกซึ้งไปยังไงก็ ก็ภาษามันก็มีสภาวะของภาษาเหมือนกันนิวานะ กับวิมุตตะมุตตะนี่แปลว่ารู้พานะนี่แปลว่าคล้องอยู่ นิพพานะไม่คล้อง วิมุตตะ ไม่รู้ คำว่าวิมุตตะนี่ไม่รู้ หรือ มุตตะวิที่รู้ยิ่งยิ่งเลยวิมีภาวะสอง นะวิตัวนี้มีภาวะสองที่ยิ่งใหญ่มากเลย ถ้าจบคำว่าวิหรือรู้คำว่าวินี่ชัดเจนว่าอ๋อ วิเนี่ยมันมีคำว่าสองและไม่ขัดแย้งกันในตัวหนึ่งมันแปลว่าไม่สองมันแปลว่ายิ่งไม่ขัดแย้งกัน คำว่ายิ่งกับไม่เนี่ยไม่ขัดแย้งกันในสภาวะ สภาวะที่ไม่คือไม่มีสิ่งที่ไม่ดี ไม่มีแหละสิ่งที่ไม่ดีไม่จริงๆไม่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 เลยสิ่งที่ดีจริงๆยิ่ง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 เลย มันเป็นสองสภาวะที่ชัดเจนอย่างนี้ พระวิมุตติกับนิพพานก็ อธิบายภาษาสู่สภาวะแล้วก็ต่างกัน อันหนึ่งไม่คล่องนิพพานะ อันหนึ่งวิมุตติ รู้ยิ่งยิ่ง